สันหลังเขา มีความแข็งแรงหน่อยตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะสลับขึ้นมาวันนี้หมายเลข12ก็ คณะกรรมการมีมติให้ได้ที่5ครับ หมายเลข11ครับตัวนี้นี่เป็นควายบึกเนื้อหนังแน่นมากนะครับดูกันงาน สะโพก ขานี่ถือว่าแข็งแรงนะครับลำตัวมีความลึกหน้าอกกว้างนะครับ ก็เช่นเดียวกันเราอยากเห็นหลังที่แข็งแรงกว่านี้อีกนิดนึงนะครับแล้วก็ คอที่ยืดออกอีกสักหน่อยนะครับซึ่ง ตอนนี้เขาเหมาะสมกับตัวของเขานะครับแต่ว่าถ้ามาเทียบกับตัวอื่นจะเสียเปรียบนะครับตอนนี้เขาสมส่วนในส่วนของเขาก็ถือว่าเป็นควายที่ มีความโดดเด่นตัวหนึ่งนะครับกรรมการพิจารณาแล้วให้หมายเลข11ได้ที่4ครับ ขยับออกเลยครับ11ขยับไปอยู่ตรงนี้ก็ได้ครับ ลิงแมนครับ เหลือหมายเลข6หมายเลข1หมายเลข2หมายเลข6นะครับเป็นควายที่มีความสูง ในกลุ่มนี้นะครับหลังตรงมีความยาว ขาที่ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับแล้วก็หน้าอกกว้างขาตรง สะโพกนี่ถือว่าโดดเด่นนะครับเป็นควายที่สวยตัวหนึ่ง ก็ ส่วนที่ กรรมการดู พยายามที่จะหาข้อติก็ไปเจอนิดนึงในเรื่องของการที่ ไขมันในส่วนของหน้าอกเนี่ยเขาพยายามรีดจนหย่อนยาน รีดได้ดีมากเพราะว่าควายตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเคยเห็นว่าหน้าอกเคยยาน แต่ตอนนี้รีดไขมันจนออกหมดน่าจะเป็นเรื่องของการออกกำลังกาย อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับส่วนอื่นก็ถือว่า กลมกลืนในส่วนของร่างกายนะครับเป็นควายที่มีความยาวแล้วก็หลังค่อนข้างจะกว้าง หมายเลข1ครับ ถ้ามองด้านนี้กับหมายเลข2ส่วนท้ายนะครับ ผู้ที่อยู่ด้านหลังดูเลยนะครับ ในส่วนของสะโพกหมายเลข1เนี่ยโดดเด่นในเรื่องของความยาวสะโพก จาก ก้นนะครับจนไปถึงสะโพกหลังเนี่ยเขาจะมีความยาว นะครับแต่หมายเลข2หมายเลข2ก็มีความกว้างครับ มันจะได้คนละอย่าง คนละส่วนนะครับในส่วนของ ขาถือว่าหมายเลข2เนี่ยกล้ามเนื้อบริเวณขาเนี่ย ค่อนข้างจะใหญ่ ส่วนของหน้าอกขาหน้าก็มีความแตกต่างกันไม่มาก แต่ส่วนหนึ่งทั้งสองตัวเนี่ยสิ่งที่เราอยากเห็นคือการพัฒนาของกล้ามเนื้อบริเวณสันหลัง จะให้มันแข็งแรงกว่านี้อีกนิดหนึ่งนะครับวันนี้คณะกรรมการให้หมายเลข2ครับได้ที่3ครับ
ว้าว 1 กับ 2
คู่นี้ เป็นควายที่ใกล้เคียงกันมากนะครับระหว่างหมายเลข1กับหมายเลข6 เป็นควายที่สวยงามทั้งคู่นะครับแต่ก็มีคะแนนที่แตกต่างกันพอสมควร คณะกรรมการมีมติเป็นเอกฉันท์ ให้รางวัลที่หนึ่งแก่หมายเลข
หมายเลข
6ครับ
หมายเลข6
หมายเลข
เยอะที่ครับเจ้าวันเจริญนะครับ โอ้โหนะครับ โอ้ ขอบคุณครับเรียนเชิญท่านรับรางวัลนะครับเรียนเชิญท่านรับรางวัลเปิดประตูให้หน่อยครับ